สวัสดีค่ะมาพบกับช่องแม่น้องมิคพารวยนะคะในช่วงแนวทาง รัฐบาลนะคะ วันที่1กุมภานะคะนะของวันที่1กุมภานะคะวันนี้แม่ลงคลิปวันที่21นะคะนะเลื่อนไปวันหนึ่งเขียนไว้แล้วไม่เป็นไรเนาะก็ มาดูผลของงวดที่ผ่านมานะคะตอนนี้เท่าที่ลงคลิปเข้าติดกัน3งวดแล้วนะแต่ว่าก่อนที่แม่จะลงคลิปมันเข้าอีก1งวดเป็น4งวดติดนะคะนะ2สูตรนี้นะคะสลับกันมานะคะนะ มาดูของวันที่17มกรานะคะที่ทางช่องให้ไปนะคะออกที่อะไรนะ159ใช่ไหมคะ159แล้วก็292ล่างนะคะเป็นตัวกลับนะคะนะก็เป็นตัววิ่งตัวรูดเลยนะคะ92เด่นที่9กับ2วิ่งรูดนะคะนะ แล้วแม่จะเขียนบอกไว้ว่าให้กันกลับหัวด้วยนะคะนะก็ สูตรนี้เดี๋ยวนะคะสูตรที่1นะคะ3ตัวได้ที่165นะคะถ้ากลับหัวก็เป็น195นะคะนะถ้ากลับหัวก็จะแตก3ตัวนะคะสูตรที่1นะคะนะ ก็ทุกครั้งที่มี6นะคะทุกท่านก็กลับหัวไว้นิดนึงนะคะอย่างเช่น3ตัวเราก็กันไว้นิดนึงนะคะนะ ก็เรามาดูแนวทางของวันที่1กุมภากันค่ะ ถ้าเข้างวดนี้ก็จะเป็นเข้า5งวดติดนะคะนะถ้างวดนี้มานะคะนะแต่ก็ขอให้มาทุกงวดนะคะนะเพราะว่าตอนนี้สูตรเดินเนาะ ก็ แม่ก็วางให้สูตร2สูตรเหมือนเดิมนะคะนะ สูตรที่1นะคะเป็น4ตัวตัดเล่นนะคะสูตรที่1ก็ได้ที่ สูตรที่1เดี๋ยวนะ ขยับกล้องนิดนึงนะคะ สูตรที่1 4ตัวตัดเล่นก็ จะได้2 4 8 5นะคะ วิ่งรูดที่2กับ5นะคะวิ่งรูดที่2กับ5นะคะนะ4ตัวตัดเล่นนะคะ ก็เดี๋ยวแม่จับไว้ให้เนาะ24 28 48 45 52 54นะคะ4ตัวตัดเล่นนะคะนะ ก็ ตัดเล่น3ตัวด้วยนะคะนะ3ตัวก็จะมี2 4 8 2 4 5 4 8 5 8 5 2นะคะตัวนี้4ตัวตัดเล่นนะคะนะ จับ3ตัวเนาะ ก็ สูตรที่2นะคะสูตรที่2ก็จะได้ที่ สูตรที่2นะคะเด่นที่ วันนี้ชนกันมากๆเลยนะคะสูตรที่2นะคะ วิ่งรูดที่2กับ5นะคะวันนี้พีคมากเลยนะคะ2สูตรชนกันนะคะนะ วิ่งรูดที่2กับ5นะคะ เจาะก็จะมี20 21นะคะ50 51นะคะ กันเนาะ กันนิดนึง แต่กัน ไม่ชอบก็ไม่ติดไว้ก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะหรือจะกันไว้นิดนึงนะคะ ติดไว้นิดๆก็ได้เนาะ เผื่อเขามานะคะ อันนี้เป็นตัวกันนะคะ25ก็มาด้วยกันได้นะคะนะ ติดไปนิดนึงก็ได้ นะคะ ก็ทั้งงวดนี้มานะคะก็เท่ากับว่า สูตรของแม่นะคะสลับกันมาระหว่าง2สูตรก็จะเข้าเป็นงวดที่5นะคะนะก็จะเข้าเป็น5งวดติดนะคะนะ หวยออกวันอังคารนะคะ อังคารเด่นที่กำลังเลขเนาะกำลังเลขบอกไว้เนาะไม่ต้องเขียนนะคะนะเดี๋ยวมันจะดูเยอะๆไป กำลังเลขของช่องนะคะวันอังคาร จะ ไม้เห็นได้ก็คือ2กับ3นะคะนะ2กับ3หรือว่า2จะเด่นนะคะงวดนี้เนาะเพราะว่าชน2ทุกอย่างเลยนะคะทั้งกำลังเลขแล้วก็2สูตรนะคะนะ2กับ3จะไม้เห็นนะคะในวันที่ ในวันที่1กุมภานะคะนะ ตัวนี้เป็นกำลังเลขของช่องนะคะนะ ก็ ขอให้งวดนี้เลขเข้าเลขปังนะคะนะก็จะเป็น5งวดติดนะคะที่สูตรเดินนะคะนะระหว่าง2สูตรนะคะนะสลับกันมานะคะนะ ก็ทุกท่านที่เข้ามาดูแล้วถ้าชอบแนวทางของช่องแม่น้องมิคพารวยนะคะก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้กับทางช่องด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในวันต่อๆไปเนาะขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาดูมาชมคลิปของทางช่องนะคะสวัสดีค่ะ